สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอั้ม พัชราภากับลุคผมหน้าม้าแม่ยังไงก็คือแม่สำหรับอั้ม พัชราภาตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไทยอย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าอั้มนั้นเป็นเบอร์หนึ่งไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจเป็นกระแสไปซะหมดแถมตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอั้มยังแทบไม่เคยมีเรื่องเสียหายเลยด้วยเป็นที่รักของคนรอบข้างมากมายและสิ่งหนึ่งที่หลายคนยกนิ้วให้อั้มเลยก็คือเรื่องของความหน้าเด็กดูอ่อนวัยปัจจุบันอั้มอายุ 42 ปีแต่ว่าก็ยังดูสาวดูสวยออร่ากระจายไม่เปลี่ยนแปลงโพสต์ภาพใน IG ทำเอาหนุ่มๆกดไลค์หัวใจกันให้รัวๆและที่สาวอั้มดูดีเป๊ะอย่างนี้ก็เพราะว่าอั้มนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีทั้งควบคุมเรื่องของอาหารทั้งการออกกำลังกายทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอั้มถึงได้สวยเปล่งปลั่งตลอดกาลแบบนี้อย่างก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนตาค้างไปตามๆกันกับชุดที่อั้มใส่ล่าสุดโดยเป็นเสื้อผ้าของแบรนด์ดังถูกตัดเย็บมาเป็นพิเศษชุดนี้ถ้าไม่แน่จริงใส่ไม่รอดแต่ระดับอั้มแล้วเอาอยู่แถมราคาชุดสีขาวนี้สูงถึง 2.3 ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดอั้มก็ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งอั้มมาในลุคตัดผมหน้าม้าชนิดที่ว่าแบ๊วลืมอายุกันไปเลยทีเดียวยังกับสาวน้อยวัย 20 ต้นๆแถมยังใส่ชุดสีขาวออร่าพร้อมโพสท่าสุดปังอีกด้วยสมกับเป็นตัวแม่สุดๆงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนมากว่าตัดผมหน้าม้าแล้วดูเด็กน่ารักมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยค่ะใส่ชุดไหนก็สวยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผมหน้าม้ายิ่งดูเด็กน่ารักมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเกาหลีมากสวยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ